สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดค้าชา Fangcun Tea Market นะคะ ตั้งอยู่ในเขต Liwan เมือง guangzhou ประเทศจีนค่ะ ซึ่งเป็นตลาดค้าชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะคะ เป็นศูนย์กลางการซื้อขายชาหลายชนิดค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นชาส้มนะคะทำจากเปลือกส้มค่ะ ดูได้จากเปลือกส้มนะคะ ยิ่งสีเข้มสีดำเนี่ยแสดงว่าเก็บไว้นานมากแล้วค่ะ ก็จะมีราคาที่แพงขึ้นค่ะ และอันนี้ที่เราเห็นนะคะก็คือเครื่องแพ็คชาค่ะ เขาจะเอาน้ำชาเนี่ยมาอัดนะคะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ เขาจะบอกวิธีการชงชาค่ะ แล้วก็ชงให้เราชิมนะคะ นี่จะเป็นชาดอกไม้ค่ะ ร้านนี้ก็จะขายชาหลายอย่างเลยนะคะ มีชาพุทราค่ะ มีมะลิ มีถึงรวมไปถึงลาเวนเดอร์ ซึ่งใบชาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นชาดอกไม้ที่เราสามารถนำมาทำเป็นเครื่องหอมหรือบุหงาได้เหมือนกันค่ะย่านนี้เนี่ยก็จะมีขายชำพวกกาน้ำชาถ้วยน้ำชา แล้วก็ชุดชงน้ำชาสไตล์จีนด้วยนะคะ และยังมีของขวัญเกี่ยวกับชาทุกอย่างเลยค่ะ การเดินทางเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินสาย 1 หรือสาย 6 ลงที่สถานี Fangcun ค่ะ หรือเป็นแท็กซี่ส่วนตัวหรือว่าตีๆก็ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นโดยสารประจำทางนะคะ สาย 91 128 และ 186 ผ่านตลาด Fangcun ลงที่ป้าย Fangcun Tea Market ได้เลยนะคะคลิปต่อไปเราจะพาไปชิมชาที่ถนนเป่ยจิงลู่อย่าลืมติดตามชมกันนะคะบ๊ายบายค่ะ